เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำระบบออฟแมวของ Ragnarok Origin นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับระบบออฟแมวนะครับผมหรือในเกมนี้เรียกว่า Enchantment นะครับผมก็ กดเข้าไปตรงอุปกรณ์ของเราแล้วกด Enchanting นะครับ พอเข้าเมนู Enchanting ปุ๊บ มันก็จะมีอุปกรณ์ที่สามารถ Off Enchant ได้นะครับผม โดยการ Off Enchant นะครับ มันก็จะใช้เหรียญ Mora Coin ในการอัพนะครับ ซึ่งใช้เหรียญและใช้ตังค์ด้วยนั่นเองนะครับผม บางทีกดเพลินๆ มีอยู่หลายล้านก็หมดหลายล้านนะครับผม ซึ่งออฟที่เราได้เนี่ยก็จะเป็นออฟตามประเภทนะครับผม เช่นออฟอาวุธ ก็จะมีพวก Strength พวก AGI Int Dex นะครับผม P Attack M Attack เอ พี ดี นะครับผม แล้วก็จะมี Off เอช พี แล้วก็ Off พิเศษ Special Effect นะครับผม เช่นพวก Fighting Spirit ที่เอาไว้ให้ตีใกล้ พวก Sharp ที่สายคี Magic ก็เป็นพวกนักเวทนะครับผม ลด Fix Cast Time ลดไล่เวทนะฮะ Legendary Bow เนี่ยเป็นออฟยิงไกลนะครับผม แล้วก็ Magic Damage ก็เป็นออฟเพิ่ม M Attack นะครับ อ่า ซึ่งโอกาสได้พวกออฟพิเศษอย่างเงี้ยค่อนข้างยากนะครับผม ออฟมานี่ออฟมาเยอะมากอ่ะ กว่าจะได้ Fighting Spirit สองเนี่ยนะครับผม ซึ่งปกติมันก็จะสุ่มหมดเลยนะผม ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือมันสุ่มทุกอย่างเลยนะ มันจะสุ่มมาสามช่องนะครับผมก็กดสุ่มไปเรื่อยๆนะฮะ และที่สำคัญเห็นหลอดตรงนี้ไหมครับผม ตรงนี้คือเมื่อครบหนึ่งหลอดนะครับผม ครบเลเวลปุ๊บมันจะอัพเลเวล อุปกรณ์ Enchanting ให้เรานะผม สมมุติของผมเนี่ยตอนนี้เป็นเลเวลเจ็ด ถ้าเทียบกับเลเวลหนึ่งเนี่ย Strength เนี่ยอาจจะได้แค่ประมาณหนึ่งหน่วยนะครับผม หรือว่า Attack เนี่ยอาจจะได้แค่ห้าหน่วยนะครับผม และยิ่งเลเวลเยอะ stat พวกนี้ก็ได้ยิ่งเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม ดังนั้นเนี่ยออฟแมวเป็นอะไรที่ควรค่าแก่การออฟนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนตีบวก ตีบวกเนี่ย คุณตีปุ๊บมันมีขึ้นมีลงมีของแตกใช่ไหมครับ แต่การออฟแมวเนี่ยมันขึ้นอย่างเดียวนะครับ คือตอนแรกคุณอาจจะได้แค่ Attack สิบ แต่พอเลเวลออฟไปออฟมาเลเวลเจ็ดเนี่ยคุณอาจจะได้ Attack สิบห้า ยี่สิบ อะไรอย่างนี้เลยครับผม ดังนั้นเนี่ยการออฟแมวเป็นอะไรที่คุ้มค่าแก่การทำดังนั้นเนี่ยถ้ามีเหรียญก็มากดออฟเล่นได้นะครับผม แต่ว่าเวลาออฟเนี่ยมันไม่ได้บังคับออฟนะว่าเอ้ยเราออฟอันใหม่แล้วต้องเอาอันใหม่ก็คือเลือกได้นะครับ อ่ะอย่างเช่นอันนี้นะผมเดี๋ยวออฟให้ดูนะครับ กดปุ๊บ โอ้โห Legendary Bow นะครับผมออฟพิเศษมาเลยนะครับ แต่ว่าออฟอย่างอื่นมันก็เป็นออฟที่ไม่ค่อยได้ใช้เป็นออฟ Dex นะครับผม แต่ว่า Legendary Bow มันก็ได้ P Attack ยี่สิบ นะครับผมก็ใช้ได้นะ ถึงเราจะเป็นสายตีใกล้แต่เราก็ใช้นะฮะ นี่แหละบางทีเนี่ยมันก็ได้ออฟพิเศษมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มันมีการันตีออฟพิเศษด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเลือกแทนที่ก่อนเดี๋ยวลืมนะครับผมก็คือแทนที่เนี่ยเป็นการเอ่อเอาออฟใหม่ แต่ว่าถ้า Enchanting ก็คือออฟต่อไปนะครับผมก็คือออฟต่อไม่เอาอันเก่านั่นเอง คือไอ้ตัวออฟพิเศษเนี่ยมันมีการันตีนะครับผมอย่างเนี้ยเห็นปะ หลังจาก Enchant ยี่สิบสามทับห้าสิบ ครั้งจะได้ออฟพิเศษแน่นอนก็คือมันเป็นการการันตีออฟอ่ะแบบเอ้ย คุณกดไปเหอะยังไงห้าสิบครั้งคุณได้ออฟพิเศษหรือว่าถ้ามันได้ออฟพิเศษก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็จะรีเซ็ตนับใหม่นั่นเองนะครับอ่าซึ่งถามว่าเอ้ยเราต้องการออฟพิเศษขนาดนั้นไหมก็ได้ก็ดีนะครับไม่ได้ก็หาต่อไปนะครับ ซึ่งออฟแต่ละอย่างเนี่ยมันก็แล้วแต่อาชีพอย่างเช่นพวกสายตีใกล้อาจต้องการ Fighting Spirit มากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ได้ Legendary Bow ที่เพิ่ม P Attack มาก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับหรือถ้าใครเล่นนักเวทเนี่ยก็อาจจะต้องการออฟลดไล่นะครับผมหรือว่าออฟเด็กออฟเอจิอ่ะอย่างเนี้ยออฟลดไล่นะผมลดไล่ สิบเปอร์เซ็นต์ ลดฟิก ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับผมก็แล้วแต่โชคชะตาจะนำพานะครับผมแต่ออฟส่วนเสื้อเนี่ยรู้สึกจะมีแค่พวกป้องกันนะผมเพิ่ม เอช พี เพิ่มเอ่อ Max เอช พี เพิ่ม พี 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 วี อี Damage นะครับผมอันนี้ก็ดีนะ Sharp Battle เนี่ยก็เอาไว้เพิ่ม Attack ได้นะครับ พี วี อี นี่คือเป็นเอาไว้ตีมอนนะครับ หลักๆก็นี่แหละพวก Off Fighting Spirit สำหรับสายตีใกล้อย่างเรานะครับแล้วก็เลเวลของ Off แมวนะผมจะสูงสุดที่เลเวลสิบดังนั้นเนี่ยถ้าใครแบบไม่รีบร้อนอย่างเงี้ยก็ค่อยๆออฟไปก็ได้ครับผมพอได้ออฟดีมาเนี่ยก็แทนที่อันเก่าไปนะครับผมแล้วก็ออฟต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะยังไงเต็มเลเวลสิบมันได้มากกว่าเลเวลเจ็ดหรือเลเวลหนึ่งอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมมันสามารถล็อกออฟได้นะ แบบนี้นะผมปุ๊บถ้าเราล็อกออฟนะครับผมครั้งต่อไปมันจะสุ่มแค่ช่องอื่นนะครับผมอันนี้สำหรับสุลต่านเลยนะครับ คือคุณไปสุ่มช่องอื่นเนี่ย Fighting Spirit เก็บไว้อีกสองช่องสุ่มใหม่ทีนะครับผมแต่ว่าทุกครั้งที่คุณสุ่มนะครับผมคุณจะต้องมีอันนี้ด้วยหินล็อกออฟนั่นเองนะผมซึ่งหินล็อกออฟเนี่ยสามารถซื้อได้ที่เอ่อเหรียญแมวนะครับผมเหรียญแมวไม่มีรู้สึกจะเป็นอันนี้อ่ะนี้มันเป็นร้านค้าแบบสุ่มอ่ะนะครับก็อาจจะมีเหรียญล็อกออฟให้นะครับผมแต่โอกาสได้ก็ไม่ได้เยอะมากอันนี้เหรียญล็อกออฟราคาแพงอยู่นะสองร้อยสิบแมวนะครับผมราคาโหดอยู่นะครับสำหรับสุลต่านทั้งหลายนะผมที่ต้องการล็อกออฟนะครับผมก็แนะนำว่าไม่ต้องล็อกหรอกนะครับผมสุดท้ายคุณก็สุ่มจนถึงเลเวลสิบแล้วค่อยไปล็อกตอนนั้นก็ได้นะฮะตอนนี้ไม่ต้องล็อกหรอกนะครับปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะฮะถามว่าเหรียญแมวพวกนี้เอามาจากไหนนะครับผมเหรียญแมวพวกนี้เนี่ยก็จะมี Endless Tower Helheim ที่เราลงกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีขายที่พวกร้านค้าอะไรพวกนี้นะครับผมอย่างอันนี้นะครับผมนี่มอล่าคอยเหรียญละห้าเหรียญห้าแมวนะครับแล้วก็ซื้อได้ด้วยเพชรเหมือนกันนะครับแต่ว่าเพชรเนี่ยมีจำกัดว่าสัปดาห์หนึ่งซื้อได้กี่อันนะครับสำหรับออฟเหรียญแมวนะครับผมก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีได้ออฟตรงสายที่ต้องการนะครับผมยังไงใครที่กดเข้ามาดูแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม subscribe ได้เลยนะครับผมยี่สิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ